ช่องห่านทองคำ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเปิดพอร์ตของคุณโจลูกอีสาน นักลงทุนในหุ้นเน้นคุณค่า เป็น อี พี ที่สองค่ะ หุ้นในพอร์ตของคุณโจตัวที่สองคือ บริษัทพีรพัฒน์เทคโนโลยีจำกัดมหาชน อยู่ในตลาด เอ็ม เอ ไอ ใช้ตัวย่อในตลาดคือ พี อาร์ เอ พี เอ ที ไปดูรายละเอียดของหุ้นกันค่ะ บริษัทเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายน้ำยาทำความสะอาดและน้ำยาฆ่าเชื้อ ภายใต้ตราสินค้าพีรพัฒน์ รวมทั้งเป็นผู้นำเข้าและจำหน่ายเครื่องจักรและอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจอุตสาหกรรมให้บริการ อีกทั้งให้เช่าและให้บริการในส่วนที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มผลิตภัณฑ์ของบริษัท โดยแบ่งผลิตภัณฑ์ที่บริษัทผลิตและนำเข้าเป็น เจ็ด กลุ่ม คือ หนึ่ง กลุ่มผลิตภัณฑ์ซักรีด สอง กลุ่มผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อ สาม กลุ่มผลิตภัณฑ์ครัว สี่ กลุ่มผลิตภัณฑ์แม่บ้านและการทำความสะอาดพื้น ห้า กลุ่มผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในครัวเรือน หก กลุ่มผลิตภัณฑ์สระว่ายน้ำ เจ็ด กลุ่มผลิตภัณฑ์เครื่องทำน้ำร้อนประหยัดพลังงาน คุณอนุรักษ์บุญแสวง หรือคุณโจ ถือครองหุ้นบริษัทพีรพัฒน์อยู่ในอันดับที่ เจ็ด จำนวน หกล้านแปดแสน หุ้น คิดเป็น หนึ่งจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ และข้อมูลณวันที่ เจ็ด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้ถือหุ้นรายย่อยจำนวน สองพันสองร้อยสิบหก ราย คิดเป็นเปอร์เซ็นต์การถือหุ้นของผู้ถือหุ้นรายย่อย ห้าสิบห้าจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ผลิตภัณฑ์กลุ่มแรกของบริษัทคือกลุ่มผลิตภัณฑ์ซักรีด บริษัทพีรพัฒน์เป็นผู้ผลิตและจำหน่ายน้ำยาซักรีดแบบทั้งน้ำยาและผงน้ำยาให้กับกลุ่มลูกค้าธุรกิจโรงแรมและรีสอร์ท และขยายฐานลูกค้าไปยังกลุ่มอื่นๆ โดยผ่านบริษัทย่อยคือ บริษัท แอลไลน์ อินเตอร์เทรด จำกัด ซึ่งแบ่งแยกกลุ่มลูกค้ากันชัดเจน กลุ่มลูกค้าของบริษัทย่อยคือกลุ่มธุรกิจโรงพยาบาล กลุ่มร้านอาหาร กลุ่มโรงซักรีด และกลุ่มโรงปศุสัตว์ เนื่องจากลูกค้ากลุ่มนี้มีความจำเป็นต้องใช้น้ำยาซักรีดแบบเฉพาะที่มีคุณสมบัติพิเศษกว่าน้ำยาซักรีดทั่วไป เพื่อทำความสะอาดผ้าที่ปนเปื้อนของเสีย อาทิ คราบเลือด คราบไขมัน คราบปัสสาวะ อุจจาระ คราบสารคัดหลั่ง เป็นต้น สอง กลุ่มผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อ มีบริษัทย่อยคือ บริษัทแคลวาทิสเอเชียแปซิฟิก จำกัด ทำหน้าที่เป็นผู้ลงทุนในเครื่องจักรและอุปกรณ์ระบบฆ่าเชื้อ เพื่อนำไปติดตั้งในโรงงานของลูกค้า นอกจากนี้ยังให้บริการวางระบบอุปกรณ์ทำความสะอาด ภายในโรงงานอุตสาหกรรมผลิตอาหารและเครื่องดื่มหลายประเภท เพื่อสนับสนุนการจำหน่ายน้ำยาฆ่าเชื้ออีกด้วย สาม กลุ่มผลิตภัณฑ์ด้านงานครัว มีบริษัทย่อยคือ บริษัทไทยสจ๊วตเซอร์วิสเซส จำกัด จำหน่ายเครื่องล้างภาชนะอัตโนมัติ อาทิเช่น เครื่องล้างจาน เครื่องล้างแก้ว ให้กับลูกค้ากลุ่มอื่น ที่ไม่ใช่กลุ่มโรงแรมและรีสอร์ท อาทิเช่น กลุ่มร้านอาหารและภัตตาคาร รวมถึงให้บริการเช่าเครื่องล้างภาชนะอัตโนมัติ จำหน่ายเคมีภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดและฆ่าเชื้อในครัว จำหน่ายเครื่องครัว รวมถึงจำหน่ายหุ่นยนต์ส่งอาหารอัตโนมัติ สี่ กลุ่มผลิตภัณฑ์แม่บ้านและการทำความสะอาดพื้น บริษัทพีรพัฒน์ผลิตและจำหน่ายน้ำยาสำหรับงานแม่บ้านและน้ำยาทำความสะอาดพื้นทุกประเภท เช่น พื้นห้องทั่วไป พื้นห้องครัว พื้นห้องน้ำ รวมทั้งมีการจำหน่ายเครื่องจักรและอุปกรณ์การทำความสะอาดพื้นแบบครบวงจร ห้า กลุ่มผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในครัวเรือน บริษัทพีรพัฒน์ได้ขยายตลาดไปยังกลุ่มลูกค้าครัวเรือน นอกเหนือจากกลุ่มลูกค้าธุรกิจอุตสาหกรรม เนื่องจากบริษัทมองเห็นว่าน้ำยาของบริษัทเป็นผลิตภัณฑ์ที่จำเป็นสำหรับทุกครัวเรือน ประกอบกับบริษัทยังมีกำลังการผลิตที่เหลือจากการผลิตเพื่อรองรับการจำหน่ายให้แก่กลุ่มลูกค้าธุรกิจอุตสาหกรรม บริษัทได้จำหน่ายน้ำยาที่ใช้ในครัวเรือนภายใต้ตราสินค้าคนมีน้ำยา อาทิเช่น สารซักฟอก น้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำยาล้างจาน น้ำยาทำความสะอาดพื้นผิว เป็นต้น หก กลุ่มผลิตภัณฑ์สระว่ายน้ำ ดำเนินการผ่านบริษัทย่อยคือ บริษัทมิสเตอร์พูล จำกัด โดยจัดจำหน่ายเคมีภัณฑ์สำหรับสระว่ายน้ำ นำเข้าและจำหน่ายสระว่ายน้ำสำเร็จรูป รวมถึงการให้บริการดูแลบำรุงรักษาสระว่ายน้ำ เจ็ด กลุ่มผลิตภัณฑ์เครื่องทำน้ำร้อนประหยัดพลังงาน บริษัทพีรพัฒน์เป็นผู้จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์เครื่องทำน้ำร้อนประหยัดพลังงาน ซึ่งเป็นเครื่องทำน้ำร้อนสำหรับใช้ในอุตสาหกรรมให้บริการ กลุ่มธุรกิจโรงแรม รีสอร์ท โรงพยาบาล ร้านอาหาร เป็นต้น โดยบริษัทสั่งผลิตในลักษณะ โอ อี เอ็ม จากในประเทศและต่างประเทศ นอกจากนี้บริษัทยังเป็นผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ระบบบำบัดน้ำเสียสำหรับน้ำเสียชุมชนและน้ำเสียอุตสาหกรรม อีกทั้งยังเป็นตัวแทนจำหน่าย นำเข้า และจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเทคโนโลยีชีวภาพสำหรับใช้ในอุตสาหกรรมการให้บริการ อาทิ กลุ่มโรงแรม รีสอร์ท โรงพยาบาล ร้านอาหาร เป็นต้น กลุ่มงานบริการ บริษัทพีรพัฒน์มีกลุ่มงานบริการให้แก่ลูกค้าเพื่อเป็นการต่อยอดธุรกิจบนฐานลูกค้าหลัก และสนับสนุนการขายน้ำยาซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์หลักของกลุ่มบริษัท หน่วยงานให้บริการของกลุ่มบริษัทภายใต้ชื่อ ศูนย์รวมช่าง ปัจจุบันมีรายได้จากการให้บริการทั้งหมด หก ประเภท หนึ่ง รับจ้างผลิตน้ำยาภายใต้ตราสินค้าของลูกค้า สอง บริการรับเหมาล้างจานภายในศูนย์อาหารและโรงอาหาร สาม ให้บริการดูแลซ่อมแซมและซ่อมบำรุงเครื่องจักรที่เป็นผลิตภัณฑ์ของกลุ่มบริษัท สี่ ให้เช่าเครื่องล้างภาชนะอัตโนมัติ ห้า ให้บริการดูแลบำรุงรักษาสระว่ายน้ำ และ หก ให้บริการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อในสถานที่ต่างๆ ลักษณะลูกค้าและกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย กลุ่มลูกค้าในประเทศ แบ่งออกเป็น สอง กลุ่มหลักๆ คือ กลุ่มลูกค้าภาคธุรกิจและผู้ประกอบการ และกลุ่มลูกค้าครัวเรือน กลุ่มลูกค้าภาคธุรกิจและผู้ประกอบการจะซื้อผลิตภัณฑ์น้ำยาและผลิตภัณฑ์อื่นๆของบริษัท เพื่อนำไปใช้ในการประกอบธุรกิจ อาทิ โรงแรมและรีสอร์ท ภัตตาคาร ร้านอาหาร โรงพยาบาล ธุรกิจโรงซักรีด โรงงานอุตสาหกรรม สถาบันการศึกษา เป็นต้น สำหรับลูกค้าครัวเรือน จะซื้อผลิตภัณฑ์น้ำยาของบริษัทเพื่อใช้เองในชีวิตประจำวัน กลุ่มลูกค้าต่างประเทศ บริษัทและบริษัทย่อยได้ขยายธุรกิจไปยังต่างประเทศ โดยทำการตลาดผ่านตัวแทนจำหน่ายของบริษัทในแต่ละประเทศ อาทิเช่น ประเทศกัมพูชา เวียดนาม สปป.ลาว เมียนมา และอินโดนีเซีย โครงสร้างรายได้ของบริษัทแบ่งตามประเภทลูกค้าได้สองประเภทคือ กลุ่มลูกค้าภาคธุรกิจและผู้ประกอบการ คิดเป็นรายได้ร้อยละ เก้าสิบสองจุดสองแปด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และกลุ่มลูกค้าครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดจุดเจ็ดสอง ซึ่งลูกค้าจากโรงงานอุตสาหกรรม มีสัดส่วนรายได้เป็นอันดับหนึ่ง อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ และรองลงมาคือ ลูกค้าจากร้านอาหารและภัตตาคาร อยู่ที่ สิบห้าจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ โครงสร้างรายได้แบ่งตามกลุ่มผลิตภัณฑ์ แบ่งเป็นรายได้จากการขาย และรายได้จากค่าเช่าและบริการ ในส่วนรายได้จากการขาย กลุ่มผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อมีรายได้เป็นอันดับหนึ่ง เท่ากับ ยี่สิบสองจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ และกลุ่มผลิตภัณฑ์ซักรีดเป็นอันดับสอง เท่ากับ สิบห้าจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนรายได้จากค่าเช่าและบริการ กลุ่มผลิตภัณฑ์ครัวเป็นอันดับหนึ่ง เท่ากับ สิบสองจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ และอันดับสอง กลุ่มผลิตภัณฑ์สระว่ายน้ำ เท่ากับ ห้าจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ข้อมูลทางการเงินจากเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์ บริษัทพีรพัฒน์มีสินทรัพย์โดยรวมที่เพิ่มขึ้น แต่มีหนี้สินรวมค่อนข้างสูง เมื่อเทียบกับสินทรัพย์และเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้น มีหนี้สินเพิ่มขึ้นจากปีก่อนๆ โดยรายการหนี้สินที่เพิ่มขึ้นเป็นหลักมาจากเจ้าหนี้การค้าและเจ้าหนี้อื่นที่เพิ่มขึ้น จากการสำรองสินค้าคงเหลือและวัตถุดิบเพื่อการขายสินค้า และมาจากเงินกู้ยืมระยะสั้น และหนี้ตามสัญญาเช่า ซึ่งเพิ่มขึ้นจากการเป็นเงินทุนหมุนเวียนในกิจการ ณ สิ้นไตรมาสหนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริษัทมีอัตราหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นอยู่ที่ หนึ่งจุดสามเก้า เท่า บริษัทขาดทุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องมาจากสถานการณ์ระบาดโควิด สิบเก้า จากการปิดประเทศ แต่บริษัทยังสามารถจ่ายเงินปันผลได้จากกำไรสะสม ณ สิ้นไตรมาสหนึ่งปี หกหก บริษัทมีค่า พี อี อยู่ที่ ยี่สิบจุดแปดสี่ เท่า ค่า พี บี วี อยู่ที่ หนึ่งจุดหกสี่ เท่า มีมูลค่าหลักทรัพย์ ณ วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ที่ แปดร้อยจุดสามหก ล้านบาท มีราคาหุ้นอยู่ที่ สองจุดหนึ่งสี่ บาทต่อหุ้น ขอนำหลักการลงทุนแนว วี ไอ ของคุณโจมาพูดให้ฟังกันนะคะ ซึ่งคุณโจแนะนำไว้มีหลักอยู่ สี่ ข้อสำคัญคือ หนึ่ง คิดว่าหุ้นเป็นธุรกิจ ถ้าบริษัทที่มีพื้นฐานดี มีกำไรดี ราคาหุ้นก็จะดีตามไปเอง ฉะนั้น ถ้านักลงทุนสามารถคาดกำไรของบริษัทได้ ก็ย่อมคาดการณ์ราคาหุ้นได้ สอง หามูลค่าที่แท้จริงของกิจการให้ได้ โดยต้องเตือนตัวเองเสมอว่า ราคาหุ้นไม่ใช่ป้ายบอกมูลค่าที่แท้จริง สาม ซื้อในราคาที่มีส่วนเผื่อความปลอดภัย หรือ Margin of Safety อย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ แยกตัวออกจากอารมณ์ของตลาดให้ได้ และเอาชนะตลาดด้วยเหตุผลทางธุรกิจ หากคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ